หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พบกับอัปเดตใหม่สุดแข็งแกร่ง Legendary Number นักเตะระดับตำนานที่สร้างชื่อโดดเด่นเป็นที่จดจำในเบอร์เสื้อนั้นๆ เฉพาะที่ FIFA Online สี่ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น รถยนต์ Multi Dynamic Crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ก่อนเข้าเนื้อหาขอส่งกำลังใจไปยังทุกพื้นที่ที่เจอน้ำท่วม และเป็นอุปสรรคในการเดินทางนะครับ หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นโดยเร็ว ท่านไหนเพิ่งเข้ามาชมช่องของเรายินดีต้อนรับนะครับ หากชื่นชอบผลงานฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ เนื้อหาข่าววันนี้เริ่มที่แถลงการจากเว็บไซต์สโมสร ยืนยันว่าเกมแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านดวลลีดส์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดคือวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนถูกเลื่อนออกไปอีกเกมแล้วครับ เนื่องจากทางการนั้นต้องใช้ตำรวจจำนวนมาก ในพระราชพิธีของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง และสโมสรก็อยากให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงเลื่อนเกมนี้ออกไปเพื่อความปลอดภัยของแฟนบอล นั่นทำให้เมื่อยูไนเต็ดลงเล่นกับเชอริฟในวันพฤหัสบดีนี้เสร็จ พวกเขาจะไม่มีเกมเตะไปอีกเกือบ สาม สัปดาห์ หลังเกมเจอกับเชอริฟที่เดินทางไปมอลโดวานั้นก็ต้องรอดวลกับแมนซิตี้ซึ่งวันเวลาที่ถูกวางไว้ คือต้นเดือนตุลาคมนู่นเลยครับ เพราะช่วงปลายเดือนนี้จะเป็นช่วงโปรแกรมทีมชาติ มาดูบทสัมภาษณ์อีกอันของคริสเตียนเอริกเซนที่พูดไว้ก่อนหน้านี้กับการลงเล่นให้แมนยูไนเต็ดก่อนย้ายร่วมทีมนั้นสื่อคาดว่าเขาต้องแย่งตำแหน่งกับบรูโน่ แฟร์นันเดส แต่สุดท้ายแล้วเอริก เทนฮากใช้ทั้งคู่ลงพร้อมกันนำมาซึ่งมิติใหม่ๆในแผงมิดฟิลด์ เอริกเซนเผยว่าผมและบรูโน่เริ่มรู้จักกันในสนาม และดูว่าต้องเล่นอย่างไร ทั้งการส่งบอลและการวิ่ง เราพยายามศึกษาซึ่งกันและกันเพิ่มทางเลือกให้กัน แน่นอนเกมกับอาร์เซนอลเป็นการประสานงานที่สมบูรณ์แบบของพวกเรา เมื่อถูกถามว่าได้คุยกับบรูโน่ในสนามบ้างไหม เอริกเซนเผยว่าเราพยายามทำแบบนั้น เห็นได้ชัดว่าถ้ามีใครเห็นโอกาส เราจะพยายามบอกอีกคนว่าจะมีบอลมาพื้นที่ไหนเวลาใด พยายามสื่อสารกันและวางแผนสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่บางทีเราก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ตลอด ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับความคิดและการต่อสู้กับคู่แข่งด้วย เอริกเซนทิ้งท้ายถึงการทำงานร่วมกับเทนฮากครับ เขาบอกว่าผมอาจจะเป็นนักเตะที่อยากได้บอลมากกว่าวิ่งไปทุกพื้นที่ ผมชอบที่จะอยู่กับลูกบอลและเปิดเกม แต่ผมก็พร้อมเล่นทุกตำแหน่งถ้าผู้จัดการทีมมอบโอกาสที่จะให้ลงสนาม ถ้ามันเป็นแค่เกมเดียวผมก็จะทำ ผมไม่ได้ล็อกตำแหน่งตายตัวว่าต้องเล่นแค่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ต่อกันที่คริสเตียโน่ โรนัลโดกองหน้าของทีมเริ่มหันมาสนใจข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบีย ที่เสนอค่าเหนื่อยให้ถึง สองร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งมากกว่าเดิมหลังจากเคยปฏิเสธไปก่อนหน้านี้ ตามคำกล่าวของประธานสหพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียที่เผยกับเดอะแอธเลติกว่า ผมอยากเห็นผู้เล่นอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโดลงเล่นในลีกซาอุ ซึ่งกระแสข่าวได้เทไปยังสโมสรอัลฮิลาลและเสนอราคาเข้ามาเพื่อดึงตัว ซี อาร์ เซเว่น จำนวนสัญญา สอง ปีด้วยกัน และดีลนี้จะมีมูลค่า สองร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งคิดเป็นเงินราว สอง ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม อัลมิเซฮาว ประธานสหพันธ์ฟุตบอลซาอุ เชื่อว่าจะมีสโมสรในประเทศของเขาเสนอราคาเข้ามาเพิ่มเติมในปีหน้า และน่าจะลุ้นข่าวดีจาก ซี อาร์ เซเว่น ได้ ผมแน่ใจว่าทุกคนรู้ถึงความสำเร็จและสถิติของโรนัลโดเป็นอย่างดี เขายังเป็นผู้เล่นที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้วย มันเป็นดีลที่สามารถเป็นไปได้ แต่มันก็คงเป็นดีลที่แพงมาก ประธานคนดังกล่าวเผย ทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ ซี อาร์ เซเว่น เองว่าเขาจะมองการย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียหรือไม่ กับช่วงปลายอาชีพขาแข้ง ตลาดซื้อขายนั้นผ่านไปแล้ว เราได้นักเตะที่ใจอยากมาทีมเกือบครบ แต่ก็ไม่ใช่แค่นักเตะเท่านั้นครับที่ใจอยากมาสโมสร โค้ชก็มีเหมือนกัน ยาบซ้ำอดีตกองหลังปีศาจแดงยอมรับว่าหากแมนยูไนเต็ดติดต่อเข้ามา ให้ตนไปรับงานสตาฟโค้ชในทีมของเอริก เทนฮากเขาจะตอบรับงานทันที สตัมคือขุมกำลังสำคัญในทริปเปิลแชมป์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันกำลังว่างงาน ด้วยความผูกพันที่เจ้าตัวยอมรับว่ายังรักและเชียร์สโมสรแห่งนี้ เขาพร้อมที่จะเป็นหนึ่งในทีมงานของเทนฮาก สตัมเผยว่าเมื่อมีผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาเริ่มงานที่สโมสร เขาก็ต้องติดต่อและหาคนที่ไว้วางใจเข้ามา คนที่สามารถช่วยงานเขาได้นั่นเป็นวิถีทางของฟุตบอล ผมพูดมาตลอดว่ายูไนเต็ดคือสโมสรที่ผมรัก ทั้งในฐานะมนุษย์และนักเตะ ยูไนเต็ดทำให้ผมแข็งแกร่งและมีทุกวันนี้ได้ ผมยังไม่ได้คุยกับใครที่เกี่ยวข้องกับสโมสรหรอกนะ แต่ถ้าพวกเขาต้องการผมและมองว่าผมช่วยอะไรได้ ผมพร้อมจะไปที่นั่นเสมอขอแค่บอกมา ทีมมีเบนนี่แมคคาร์ธีครับ ติวเข้มเรื่องกองหน้า มีมิเชลฟันเดอร์คาร์และสตีฟแมคคาเรนคอยดูภาพรวมช่วยเทนฮาก มีเริกแรมซี่ดูแลเรื่องลูกตั้งเตะและพัฒนารายบุคคล ถ้าได้สตัมเข้ามาคงจะเป็นทีมงานสตาฟโค้ชระดับพรีเมียมที่ถูกใจแฟนบอลมากๆเลยทีเดียว ต่อกันที่บรรยากาศภายในทีม เรื่องการซ้อมมีข้อมูลใหม่ออกมาจากแหล่งข่าวในสโมสรที่บอกกับสื่ออังกฤษ และเดอะซันนำมาตีแผ่ แม้พวกเขาจะมีความน่าเชื่อถือที่ต่ำมากๆในเรื่องของข่าวซื้อขายนักเตะ แต่เรื่องกอสซิปและข้อมูลเบื้องลึกก็ต้องฟังไว้บ้าง ซึ่งปกติแล้วเดอะซันไม่ค่อยรายงานข่าวในแง่ดีเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้เป็นข้อมูลเชิงบวกครับ ลิซานโด มาร์ติเนส และอันโตนี่สองแข้งใหม่ ฝึกซ้อมเอาจริงเอาจังมากเหมือนว่ากำลังลงสนามแข่งขันจริง สิ่งนี้ทำให้เพื่อนร่วมทีมต่างให้การยอมรับทั้งคู่อย่างรวดเร็ว โดยมีคำพูดที่ระบุไว้ในสื่อคือมาร์ติเนสเหมือนอสูรร้ายเมื่อฝึกซ้อม การเข้าสกัด เข้าปะทะ การแย่งบอลของเขาไม่ต่างจากภาพที่เราเห็นในสนามเลย เขากับอันโตนี่เป็นเหมือนกัน เพราะพวกเขารู้ว่าผู้จัดการทีมต้องการอะไรจากนักเตะ เอริก เทนฮากกำลังเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดก่อนเกมวันพฤหัสครับ รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยต่อว่า เขาวาง session การซ้อมให้นักเตะพัฒนาเท้าข้างที่ไม่ถนัด เพราะมาดูจากข้อมูลซีซั่นก่อนยูไนเต็ดมีนักเตะถนัดเท้าซ้ายหรือเล่นได้สองเท้าน้อยเกินไป มีผลต่อการจับทางได้ของคู่แข่งในแง่แท็กติก เหตุผลอีกอย่างที่ชี้ชัดเรื่องนี้คือการคว้านักเตะเท้าซ้ายเข้าสู่ทีมมาแล้ว สาม คนในตลาดรอบที่ผ่านมา คือไทเรล มาลาเซีย ลิซานโด มาร์ติเนส และอันโตนี ทั้งนี้นายใหญ่ปีศาจแดงยังได้เพิ่มความเข้มข้นในการซ้อมให้กับอันโตนีและคาเซมิโร่สองแข้งบราซิลด้วย สื่อท้องถิ่นยังระบุต่อไปว่าสถานการณ์ความคืบหน้าภายในทีม เทนฮากจะไม่ให้อภัยนักเตะที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพ และยังคงเหยาะแหยะขาดความพยายาม ซึ่งการตัดสินใจเลือกนักเตะเข้ามาใหม่ของเขาได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากนักเตะภายในทีม โดยมักจะมี session การฝึกซ้อมพิเศษหลังจากซ้อม session หลักเสร็จสิ้นไปแล้ว คุณสมบัติหลักที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้ว่านักเตะใหม่ที่จะเข้ามาในทีมต้องมีก็คือทำงานหนักเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ เล่นได้ตามแท็กติกทั้งเกมรุกและเกมรับ มีคุณภาพฝีเท้าที่ดี ถ้าเล่นได้สองเท้าอาจจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องราคาจะแพงหรือถูกนั้นคงไม่ใช่ปัจจัยหลักครับ เพราะตลาดรอบที่ผ่านมาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า มีทั้งนักเตะค่าตัวแพงมหาศาลและถูกแสนถูก ช่วงมกราคมจะได้รู้กันว่านักเตะที่เทนฮากดึงเข้ามาจะเป็นใคร ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิม ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แมนยูสู้ตายสนับสนุนโดยแคนดิดคาเฟ่ ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก